ทิวทัศน์อันงดงามของทะเลสาบขนาดใหญ่ ภูเขาหินปูนที่สลับซับซ้อน และผืนป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้เขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลาน เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อระดับโลก และได้รับฉายาว่ากุ้ยหลินเมืองไทย ซึ่งมีนักท่องเที่ยวรุ่นแล้วรุ่นเล่าเดินทางไปสัมผัสกับบรรยากาศความงามของธรรมชาติอยู่ไม่ขาดสายตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี สำหรับการเดินทางมายังเขื่อนรัชประภา ปักหมุดเริ่มเดินทางจาก 3 แยกอำเภอบ้านตาขุน มุ่งหน้าสู่บ้านเชี่ยวหลานด้วยระยะทางประมาณ 9 กิโลเมตร และเดินทางต่ออีก 3 กิโลเมตร เพื่อเข้าสู่ท่าเรือท่องเที่ยว เทศบาลตำบลบ้านเชี่ยวหลาน เมื่อเดินทางมาถึงท่าเรือ นักท่องเที่ยวสามารถขอรับบริการข้อมูลการท่องเที่ยว ชำระค่าธรรมเนียม ติดต่อแพพักและเรือนำเที่ยว เพื่อล่องเรือเที่ยวชมอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภา ถ่ายรูปกับเขาสามเกลอ หรือเขาขันหมากของพ่อตาจงโดง ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ และทำกิจกรรมต่างๆ ตามโปรแกรมที่นักท่องเที่ยวต้องการ เช่น เที่ยวชมถ้ำประกายเพชร ถ้ำน้ำทะลุ และถ้ำอื่นๆ กิจกรรมเดินป่า และกิจกรรมพายเรือ บริเวณแพพักนักท่องเที่ยว ซึ่งมีแพพักให้บริการรวม 16 แพในพื้นที่เขื่อนรัชประภา ขึ้นฝั่งกลับมาที่ท่าเรือท่องเที่ยว เดินทางย้อนกลับมาเพียง 2 กิโลเมตร เข้าสู่จุดชมวิวเขื่อนรัชประภา นักท่องเที่ยวนิยมแวะถ่ายรูปบริเวณสันเขื่อนที่มีความยาวกว่า 600 เมตร ก่อนจะขึ้นสู่จุดชมวิวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจและรับประทานอาหารกับครอบครัว โดยจุดดังกล่าวสามารถมองเห็นอ่างเก็บน้ำได้จากมุมสูง รวมถึงอุดมไปด้วยพื้นที่สีเขียวจำนวนมาก จึงเหมาะแก่การพักผ่อนและการถ่ายรูปในโอกาสสำคัญต่างๆ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าสักการะพระพุทธสิริสัตราช หรือหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ก่อนเดินทางกลับได้อีกด้วย